Test กันโหดๆให้ดูดีกว่า ลำโพงที่ต่อร้อยตัวได้ เจ็บชิบหายเฮ้ย นี่คือลำโพงลำโพงอีกแล้วเหรอวะ ใช่ครับ แต่มันน่าสนใจ มันคือ Tronsmart Bang ลำโพง tronsmart ตัวนี้ผมจะไม่สนใจและมองข้ามไปเลย ถ้ามันไม่มีกิมมิกนี้ครับ มันคือลำโพงที่ต่อร้อยตัวได้ เพราะฉะนั้น อุ้ยจัดการให้พี่ร้อยตัวเลยจ้ะ
เอาตังค์มาสิคะพี่มั้ง
ไม่ได้หรอ ต่อได้ร้อยตัวมึงโม่ปะวะ เคยรีวิวลำตัวหนึ่งของไทบิดผมชอบในการที่เวลาต่อได้สองลำโพงอ่ะมันมันซ้ายขวาไงตัวนี้เขาบอกเชื่อมได้ร้อยตัวนะครับ เลยมาเลยดีกว่า ตัวที่สองมาละ เชื่อมง่ายแค่ไหนประสบการณ์นะ ตัวเนี้ยต่อบลูทูธอยู่ ตัวนี้ไม่ได้ต่อเปิดเฉยๆ งงงงงผมมีกดปุ่มนี้ฮะ ปุ่ม ที ซี กดปุ่มไว้นะ กดแตะถึงปุ๊บ มันเหมือนโทรศัพท์เราตัวกดอีกตัวหนึ่ง ที ซี เหมือนกัน เดี๋ยวนะเขาเนี่ยเพลงเพลงมันมาไหม ไม่มาเลยว่า ก็เชื่อมง่ายนึกว่ายากกว่านั้น มันต้องง่ายสิ ถ้ามันยากนะ แม่งต่อกันร้อยตัว แม่งบ้าประสาทแดกเลยนะฮะ ที่ชอบคือสำหรับคนจัดงานอีเวนต์จัดปาร์ตี้เลยนะครับ ตัวสองสามพันเนี่ย มี สิบ ตัว สามหมื่น บาท แม่งจัด สิบ ตัวแล้วลิง sync ออกมาแม่งจัดงานอีเวนต์ได้เลยอ่ะ การซื้อของเนี่ย ผมไม่ได้บ้าซื้อร้อยตัว จะลองตัวหนึ่งก่อน ถ้าดีก็ไปตัวหนึ่งก็ถือโอกาสรีวิวให้ tronsmart เป็นแบรนด์ที่ผมไม่รู้จักเลยนะครับแบรนด์นี้และดูจากกล่องเนี่ยไม่ได้สวยมากแต่พอของข้างในเนี่ยถือว่าใช้ได้ทีเดียว น้ำหนักประมาณ สาม โลได้นะครับ ดัมเบลอันหนึ่งที่จับแข็งแรง มันถึกดี ปกติไม่เคยสนใจลำโพงไซส์นี้เท่าไหร่นะ จะไปใหญ่ไปเลยแม่งก็เล็กไปเลย กันน้ำตัวนี้ ไอ พี เอ็กซ์ หก ใช่ไหมประมาณว่าข้ามจุ่มอะให้แบบโดนนิดนึง เดี๋ยวจะทำ Extreme Test กันนะครับ ดูซิว่าถ้าเกิดใครไปเที่ยวชายหาดแล้วตกน้ำอะไรพวกนี้มันจะเป็นยังไง มันมี เอ็น เอฟ ซี ด้วยนะครับ Near Field Communication ก็คือสามารถใครที่ใช้โทรศัพท์ Android อย่างเงี้ยมาแปะเลยก็เล่นได้เลย ตัวนี้นะครับมี เอ็น เอฟ ซี นะครับแต่ไม่มี เอ็น เอฟ ที นะฮะถ้า เอ็น เอฟ ที นะฮะก็ฝากซื้อผมด้วยนะครับโฆษณาสามวิปึ้งปึ้งปึ้งเนี่ยฮะ เอ็น เอฟ ที ของผมเองนะครับบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะครับได้ประมาณ ยี่สิบ เมตรตัวนี้นะ ต้องไม่มีสิ่งกีดขวางนะฮะตัวนี้อ่ะมันเป็น dual woofer ด้วย เป็นแบบน่าจะเสียงเบสนั่นทีเดียวแหละ มีคนถามว่าแบตแม่งอึดแค่ไหน แบตเจ้าตัวนี้ สิบห้า ชั่วโมง แต่ สิบห้า ชั่วโมงเนี่ยคือต้องปิด แอล อี ดี นะ ไม่มีแสงเล่นแล้วก็ความดังมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะถ้าเกิดปรับแรงขึ้นมันก็ต้องหมดเร็วตามนั้นแหละ ชาร์จที่ สี่จุดห้า ชั่วโมง เขาเรียกว่าประมาณ หนึ่งหมื่นแปดร้อย มิลลิแอมป์และสามารถแชร์แบตในตัวได้ นี่ครับที่ตูดเปิดมานี่นะครับชาร์จมือถือเนี่ย ห้า วี หนึ่ง เอ คือสามารถชาร์จ iPhone ได้ก็จริง แต่จะชาร์จได้แบบช้าๆ เวลาที่ผมห่วงที่สุดคือเวลาผมโยนลงน้ำ test อะไรพวกนี้ไอ้รูพวกนี้แหละ มันน้ำจะเข้าในพวกนี้มันจะเสีย นี่นะครับ เป็นคู่มือนะ พวกคู่มือที่ดีที่สุดอันนึงเลยผมชอบ มันบอกละเอียดมากเลยว่าปุ่มปุ่มอะไรเป็นปุ่มอะไรนะ ผมชอบทีเดียวนะ ดีไซน์ออกแบบได้เคลียร์ทีเดียว วิธีปรับแสงนะฮะ กด power ง่ายเลย กดแบบทีนึง นี่คือปิดไฟนะฮะ แต่เมื่อเรากดปุ่มเพลงขึ้นมานะ มันจะเล่นตามเสียงเพลงของเรานี่ดูนะฮะ มันมีปุ่มนี้นะครับ เอส แอนด์ พี มันเป็นปุ่มที่เรียกว่า Sound Pulse ปุ่ม อี คิว นะฮะ มันเชื่อมกับแอปพลิเคชันได้นะครับ แต่เนี่ยผมจะกดตรงนี้ Sound Pulse ตรงนี้มันจะมีให้กด นี่ปุ่มนี้ขึ้นมาละ เสียงมันจะดีขึ้นหน่อยนึง
If we go down Paris to get away from your back.
รับประกัน หนึ่ง ปีตัวนี้ก็ถือว่าตัวนี้ราคาประมาณ สามพัน นิดๆถือว่าโอเคมากกับเสียงที่ได้มา คือเสียงเนี่ยเกินราคาพูดจริง แล้วลองไป test กันโหดๆให้ดูดีกว่าไปไปดูกัน ไอ พี เอ็กซ์ หก จริงหรือเปล่ามาดูกัน เพย์ไปด้วย โอ้โหเสียงหายเลย ยอมเสียยอมเจ๊งยอมพัง เสียงน่าจะดีละ โอเคเหมือนใหม่จะลองแบบตกทางด้านหน้าก่อนนะฮะตกมาทางนี้นะครับจะ work ไหมลองเพื่อทุกคนลูก อ้าโอ้โหข้างๆลงเป็นรอยขาวๆไม่บุ๋มเข้าไปนะครับโอเคคราวนี้ตกแบบด้านนี้บ้างอย่างนี้นะครับเป็นไงบ้าง เป็นรอยนิดหนึ่ง scratch หน่อยนะครับคราวนี้ผมจะลองอย่างนี้ดูลองแบบโยนดูนะโยนสูงๆดูให้มันตกแบบ random โยนหมุนๆด้วยหนึ่งสองสาม แข็งแรงทีเดียวตกสูงๆไม่ค่อยเป็นไรอยู่แล้วล่ะแล้วมาดู test ใกล้ๆดูกับผมเอา หรือลองกลิ้งแบบ มันจะไม่ roll ไปไหนนะครับมันจะติดตรงนี้เวลากลิ้งไปไหนดูฮะหนึ่งสองสามเห็นไหมฮะ ควงสว่านดิ แน่นอนฮะเขาไม่ได้ออกแบบให้ทำแบบนี้นะครับแต่ผมอยากจะ test ให้ดูไงเพราะว่าถ้าเกิดใครซื้อตามไปลองเนี่ยก็อยากจะรู้ว่ามันแข็งแรงแค่ไหน โอ้ยชนเก้าอี้ล้มเจ็บชิบหาย เขาให้โดนได้แค่ละอองเนี่ยแต่ถ้าผมใส่เป็นสระน้ำเลยเนี่ย มันจะรอดไหมเดี๋ยวไปดูกัน ห้ามทำตามนะครับที่ทำให้ดูเนี่ยให้รู้ว่าแม่งอึดแค่ไหนตะกี้ลองฉีดน้ำมาละอาบน้ำด้วยกันมาละแล้วเนี่ยเขาบอกว่า ไอ พี เอ็กซ์ หก เนี่ยมันแค่จุ่มแล้วขึ้นเลยนะแต่ถ้าผมทำอย่างเงี้ย ตูม โดนน้ำขนาดนี้นะครับเจ๊งหรือเปล่ายังฟังได้หรือเปล่า เห็นนะน้ำหยดตรงพื้นเลยนี่เห็นไหมเนี่ยน้ำมันจะมีแบบซึมๆมาอีกนะครับ และที่รู้คือถ้าคุณเอาขึ้นบนเรือเนี่ยมันตกลงไปเนี่ยแม่งไม่เป็นไรอันนี้ผมชอบนะคือตอนแรกนึกว่าจะจมอันนี้แหละครับก็กลายเป็นข้อดีของมันครับดูซิทนมือทนตีนแค่ไหน นะ handle แข็งแรงแค่ไหนดูนะฮะ โอ้ยอย่าตีมัน สุดท้ายนะฮะน่าซื้อไหมตัวนี้ฟังในห้องนอนในคอนโดอพาร์ตเมนต์ผมเชื่อว่าคนที่สนใจตัวนี้มันก็มีที่ใช้ของตัวเองแหละนี่เป็นลำโพงปาร์ตี้น้องก็ปาร์ตี้คนนี้นางแบบน่ารักผมมีแค่สองตัวนะครับจะลองวางห่างๆกันดูเสียงเป็นไง
มีบาดแผล
นี่มันอยู่ตรงนู้นเลยนะ
และความรัก
แต่แกที่เราอยู่ประมาณ เจ็ดแปด เมตรนะครับฟังในบ้านฟังในแบบไปอยู่โรงแรมรีสอร์ทอะไรพวกนี้อย่างเงี้ยโอเคดังดังอย่างเงี้ยโอเคไม่ได้ดังเวอร์แล้วมันไม่แตกไม่ต้องรีวิวมากได้ไหมแค่บอกว่าตัวนี้มันน่าสนใจอันนึงนะครับสนใจก็ไปลองดูไม่กี่พันบาทนะฮะเนี่ยคนนี้ก็ลองให้ดูแบบเต็มที่เลยอัดน้ำฉีดน้ำโยนน้ำผมว่าอันนี้ใช้ได้ทีเดียวละแนะนำเพิ่งรู้จักเหมือนกันต้อง tronsmart โอเค
รู้ไหมบางทีคนเราก็ต้องมีเจ็บและช้ำใจ
ตัวเนี้ยตาร์ทสุดละตาร์ทสมอน tronsmart ปะชะเฮ้ยเสียงดีเหมือนกันนะเฮ้ยเฮ้ยมันควรจะจบแล้วหรือเปล่า
อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ สับไข่ให้ด้วยนะ
เฮ้ย